กลชุดนี้ผมจะใช้เหรียญสิบนะครับ จะได้ไม่ต้องเดากันว่ามีแม่เหล็กนะครับเหรียญสิบมันดูดแม่เหล็กไม่ได้ ผมพลิกหัวก้อยให้ดูนะครับปกติทั้งสองด้าน จับจ้องดูเหรียญให้ดีนะครับ อย่ากระพริบตาหนึ่ง สอง สามหายไปแล้วครับ หายไปไร้ร่องรอยเดี๋ยวผมถกแขนเสื้อให้ดูนะครับ คนส่วนใหญ่ชอบสงสัยแขนเสื้อใส่เสื้อแขนยาวมาให้เดากันงั้นเอง ผมก็ไม่มีนะครับ ไม่มีช่องลับ ไม่มีช่องเข้านะ อ่ารูปให้ดูนะครับ มีคนดูบอกว่าเหรียญหายแล้วทำให้กลับมาได้ไหมนะครับ ดูให้ดีนะครับหนึ่ง สองอย่ากระพริบตานะ สามหายไปแล้วครับ แวบกลับมาแล้วครับ หายไปก็ทำให้กลับมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับถกแขนเสื้อให้ดู จริงๆตัวนี้ไม่ต้องถกก็ได้นะ เพราะว่าเหรียญที่หายมันกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะครับ ตรงนี้ ผมเล่นใน TikTok คนสงสัยไอ้พรมสีน้ำเงินเนี่ยสุดๆเลยว่ามันมีช่องลับช่องอะไรนะครับ ผมรื้อออกทั้งสองแผ่นเลยนะครับ เหลือแต่ผ้าปูบางๆสีดำนี่นะครับ อ่าดูให้ดีนะครับเหรียญสิบ หนึ่ง สอง สามหายไปแล้วครับ บอกแล้วว่าผมไม่เกี่ยว ที่มือก็ไม่มีอะไรนะครับ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะอย่าลืมนะครับเหรียญสิบ มีผู้ชมขอมาว่าทำให้หายสองเหรียญพร้อมกันเลยได้ไหมพี่ไม่เคยทำเหมือนกันแต่จะลองดูนะครับ จับจ้องดูให้ดีนะครับหนึ่งสอง สามแวบหายไปสองเหรียญนะครับแนะนำว่าถ้าเอาไปเล่นเนี่ยขอให้ยืมเหรียญเพื่อนนะครับ จะได้กำไรยี่สิบบาทอ่าผ้าปูไม่มีอะไร คราวนี้ผมจะทำให้เหรียญสิบหายไปแล้วเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมาแทนนะครับหนึ่ง สองดูให้ดีนะครับสามแวบ เหรียญสิบหายไปกลายเป็นแบงค์พัน ถกแขนเสื้อให้ดูนะครับอย่างเงี้ยอะไรเยี่ยมเลยมีค่ามากกว่าเดิมถึงร้อยเท่านะครับ เหรียญสิบหายไปไหนอยู่ในแบงค์พันหรือเปล่าเดี๋ยวคลี่ให้ดูนะครับ แบงค์พันนี่ของจริงนะเพิ่งพิมพ์เมื่อเช้านี้เองนะ อ่าหน้าหลังไม่มีนะครับ นี่ผ้าปูเรียบลื่นนะครับ รอบสุดท้ายนะครับผมจะถอดเสื้อแขนยาวออกเล่นโดยไม่มีแขนเสื้อนะครับเป็นเสื้อแขนสั้น ดูซิจะหายได้ไหมคนสงสัยแขนเสื้อกันมากนะครับ อย่ากระพริบตาแวบ หายไปแล้วครับแขนเสื้อก็ไม่เกี่ยว ขอบคุณครับ